สรุปตลาดหุ้น หนึ่ง นาที วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เซ็ตบวก ศูนย์จุดห้าเก้า จุด ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก จุด มูลค่าซื้อขาย สี่หมื่นหกพัน กว่าล้านบาท วันนี้รายย่อยซื้อในประเภทเดียว หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านบาท ส่วนหลักทรัพย์สถาบันและต่างชาติขายเน็ต โดยต่างชาติขายเน็ต หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านบาท เมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐนั้นปิดแบบผสมนะครับ เนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจยังผันผวน นักลงทุนจึงรอดูคืนนี้จะมีการประกาศดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเงินเฟ้อ และเฟดมีประกาศดอกเบี้ยนโยบายด้วยครับ สำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ผันผวนระหว่างวันนะครับ ได้หุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ช่วยดันดัชนีเอาไว้ โดยต่างชาติขายสุทธิหุ้นไทยมา สิบห้า วันติดต่อกันแล้วครับ วันนี้ก็มีข่าวที่น่าสนใจนะครับ กนง.มีมติ หกต่อหนึ่ง คงดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ตัดสินคดียุบพรรคก้าวไกล และคดีคุณสมบัติของนายกครับ